ท่านผู้ชมเกมนี้ผมจะมาเล่นกับเพื่อน แต่ขอฟาร์มเลเวลแป๊บ
เล่น
ขอฟาร์มเลเวลแป๊บหนึ่งนะ ค่อยไปเล่นกับเพื่อน
เล่นกับเพื่อน เดินนี้เล่นกับเพื่อน ส่วนตัวสาธารณะ รอมันมาเหมือนเดิมเน็ตเอ็ด ระบบกำลังคำนวณอีก
วันนี้มาเล่นกับเพื่อนนะ แมปอะไร
เขาได้ตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกว่าเขาเล่นในอันนั้นจนตอนนี้เขาเริ่มเอียนนะเกินไปละงั้น อย่างนั้นเราจะมา อันนี้คือ part หนึ่งนะ รอบแรกคือ part หนึ่ง
เฮ้ย ต้องตั้งชื่อว่าเล่นกับเพื่อน part 1ด้วย
EP 1ก็ได้ EP 1
EP 1นะ โอเค มาดู EP 1กันเลย แบบไหน แบบไหน แบบไหนเอ่ย แบบไหน ไหนอะ ไหนเข้าเล่นยัง ID หลักหรือ ID รอง
ไอ้ดีล่ะ
ID หลัก
แป๊บนึงเขาขอปรับเต็มจอแป๊บนึง เขากำลังรอปรับเต็มจอแป๊บนึง
โอเค
เขาปรับเต็มจอ เขาไปปรับเป็นเต็มจอกัน
ปรับมุมกล้องแป๊บ
แป๊บนึงเขาขอออกเปิดซูมแป๊บนึงเขาขอไปเปิดกล้องก่อนแป๊บนึง
นี่ครับ
เดี๋ยว ขอไปเปิดกล้องก่อนแป๊บนึงรอแป๊บนึง
เล่นอะไรดี ก็อันนี้ก็เป็น EP ที่1นะท่านผู้ชม จริงๆผมไปฝึกเล่นกับเพื่อนมาแล้วแหละ แต่ว่าอันนี้เป็นคัดเป็น EP 1เลยละกันนะ โอเคก็มาทำ EP 1ก็ดีอยู่สำหรับการเล่นกับเพื่อนไม่เหงาดี ใครมีเพื่อนนะชวนมาเล่นเลย ไม่ค่อยเหงาดี ไม่เหงาไม่เหงา มีเพื่อนเล่นด้วย เล่นแบบ
อ่า
เล่นแบบไหน แบบกล่อง3กล่องอะไรเราไม่ได้เลยนะ เราขี้เกียจ เอ้ยหรือว่าเล่นดี เล่นดีกว่า เล่น วันนี้มาเล่นแบบ All Star Tower Defense All Star Tower Defense
แบบ อะไร เขารู้แล้วเขารู้ชื่อแมปดี
มาเล่น map All Star Tower Defense กับเพื่อนนะ
เออก็ใช่
ใช่ไง
วันนี้มาเล่น All Star Tower Defense กับเพื่อน
อ้าวทำไมเราเข้าเซิร์ฟนายไม่ได้
อ่ะมึงทำเหมือนกันอ๋อ อ๋อคนเต็มนั่นแหละเซิร์ฟคนเต็ม
เปลี่ยนเซิร์ฟเหรอ งั้นหาเซิร์ฟให้นายลองเข้าตามเลยนะเอาเซิร์ฟ VIP ของเราไหม
เซิร์ฟ VIP เข้าไม่ได้จริงๆหรือ
ตอนนั้นเราก็เข้าไปเล่นนะ โอ้แต่นายเข้าไม่ได้ใช่
เออ
เฮ้ยเซิร์ฟนายมันยังไม่เต็มไม่ใช่เหรอมันเหลืออีกตั้ง8คน
งั้นกดเข้าเลยเข้ามาเข้ามา
เข้าแล้ว
เข้ามา
โอเคกำลังเข้าไป
เข้าแล้วอันนี้ กำลัง loading บอกเลยเล่นนานนานบอกเลยเล่นเป็นวันบอกเลยค่าเล่นเป็นวัน
บ้าไป
บอกเลยว่า map นี้เล่นเล่นหลายครั้งมาก เล่นจนตอนนี้มีกีนอส5ดาวแล้วก็มีโกคูแล้วด้วยโกคู6ดาวโอ้โหโคตรดีเลย
มา
เออไม่ใช่
โหมดนี้โหมดเนื้อเรื่อง
โหมดเนื้อเรื่องมันค่อนข้างมีอะไรที่เขาจำได้ว่ะ
เราจะได้มีอะไรขี่มีปีกมีไอ้รถที่นายบอกอ่ะ
ที่มี
นี่
รถถัง เออเอ็งเรื่องอะไรวะ
เบอร์14 อ่ะ
ใกล้ 25
นายมา
แป๊บนึง
นายมาดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอไปเอา ตัว buff เขาออกมาก่อน ตัว buff ตัว buff ตัว
ได้
buff Buff
ออกก่อนเดี๋ยวเราออกก่อนนะ
ไปแล้ว buff ไปแล้ว buff ระยะ เขาไปเอาตัว buff ระยะเขามาก่อนนี
เห็นไหมเราเดิ่นค้าง
เมอร์ลินนี่เอาเขาเมอร์ลินละ
นายมา ด่านนี้อันนี้ นายมานี้อันนี้
โอ้จิบ
เข้ามาดิ เข้ามา เฮ้ยใครมาเล่นด้วยอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเขามาลูฟี่5ดาวเลยเว้ย แต่ยังถึง6ดาวอู้กากถ้ายัง5ดาวเขายังเหยียดอยู่ แต่ถ้ามี6ดาวเขากราบเขาเลย คือใครมี6ดาวถ้าใครมี6ดาวลูฟี่เขาคือกราบเลยอะ
อือฮึ
ใครมี6ดาวลูฟี่เขากราบเลย ถ้ายังมี5ดาวเขายังไม่กราบนะ แต่เขายังปล่อย เขายังไม่กราบนะแต่ถ้ามี6ดาวลูฟี่อันนี้เขากราบแน่นอน
โอ้
สมมติเองมี6ดาวลูฟี่ขึ้นมานี่ เขากราบตีนึงแบบงามๆนะแบบ
อีกแค่หนึ่ง
6ดาว
อ่ะฮะ เล่นละ รอก่อน ว่างแหละรอไปกันรอไป
ว่า6ดาวลูฟี่ หกดาว คือลูฟี่หกดาวถ้าเขายังได้ลูฟี่หกดาวแล้วคือเขาได้ไปกราบพวกลูฟี่หกดาวแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เขาจะทำการไปกราบนารูโตะแทน เป็น
อันไหนนายได้แล้วนายจะไม่กราบใช่ไหม ตอนแรกๆที่นายยังมีตัวไม่เยอะนายก็กราบหมด
กูกราบแม่งทุกตัวแต่ตอนนี้กูเก่งไงกูกราบแม่งแค่ลูฟี่หกดาวคือเขาจะกราบแค่ตัวที่เขาอยากปั้นเว้ย สมมติเขาจะปั้นโกคูหกดาว เขาจะไหว้ คนที่มีโกคูหกดาว
เอายากเลยไหมเอายากเลยไหม
แค่นั้น ไม่ ง่าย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 ปกติปกติ ราคาลูฟี่หกดาวแม่ง 2,500ส่วนลูฟี่ห้าดาวแม่งราคาโคตรเยอะ ไปวางตัวตั้งเลย มีคนช่วยก็สามารถไปวางตัวตั้งก็ได้เลย ทุกคนได้ยินเสียงไอติมเหมือนเป็นไรลอกหรอก แม่งใส่ผิด off เลยนะ ใส่ผิด off กับ เขาลืมถอด off ออกไปดีกว่าเสีย
ข้อหนึ่ง ทำไมคนนี้มันเขาไม่วางอะไรเลย
เอาก็เขาจะวางลูฟี่ห้าดาวไง
อ๋อ
ลูฟี่ห้าดาวเขามีราคา1,000ลูฟี่ห้าดาวมีราคา1,000 damage 50มันคุ้มไหม ราคา1,000 damage 50มันคุ้มปะ
ไม่คุ้มอ่ะ
เอ็งคิดว่ามันคุ้มปะ
ไม่คุ้มไอตัวนี้ยัง damage มากกว่าเลยราคาไม่ถึงอ่ะยัง damage มากกว่าเลย
เอ็งรู้ปะแต่ถ้าเป็นหกดาวอ่ะเขากราบงามๆเลยเว้ยถ้าเป็นหกดาวอ่ะเขากราบเว้ย เหมือนคนนี้เขากำลังทำโหมลูฟี่หกดาวอยู่ แถมต้องมี orb ด้วยนะถ้ายังไม่มี orb เขายังไม่กราบ ถ้าเขาไปเล่นจริงๆแล้วไม่มี orb เนี่ยเขาจะไม่ยังไม่กราบนะเขาต้องไปเข้าไปดูก่อนว่า มี orb หรือเปล่าถ้ามี orb กูกราบตีนงามๆ กราบตีนงามๆเลย เลย
ไป
skip wait เขาเอ็งเปิด auto skip wait ไปเลย
โอ้
auto ไปเลยครับ skip แบบบูมแบบบูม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  แต่ตรงเขาเขียนลูฟี่หกดาวดาวไหมเขาชอบมีปัญหา
ปรับหมองก่อนโอเค
ลูฟี่หกดาวโคตรเท่แถมมีประโย ชน์โคตร ตีเอก็ได้ตีตัวพื้นก็ได้
ขั้นสามแล้วขั้นสามขั้นสาม
ไม่อย่างเท่เลย กันสาม ดูดิดู damage ดิ เนี่ยไอเนี่ยมันเป็น AOE ก็จริงแต่ระยะแม่งโคตรใกล้ ไม่ไกลเลยสักนิดเลย
ลูฟี่เหรอ
damage แค่100เดียวเอง damage แค่100เดียว up ขั้นสามก็300โอ้ยเขาไม่ได้เหยียดลูฟี่6ดาวนะเขาไม่ได้เหยียดลูฟี่5ดาวแล้วแต่ มันกากจริงๆอ่ะมันกากมาก รอบนี้ขอลูกลีมาด้วยรอบนี้ขอลูกลีมาด้วยแต่กูมาเหยียดลูก
อ๋อแล้ว
มาเหยียดด้วยลูกลีอีกทีปึ๊บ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 ตัวสีดาวที่โกงที่สุด ที่ฟัน ตีโอเออีทั้งวง
เวลตันแล้ว เวลตันแล้ว
เดี๋ยวมันเป็นการมาเหยียดปกเนี่ย มันเป็นการมาบอกว่าลูฟี่ออกดาวหลบไปไกลๆเอา damage ไปฆ่า เอ้ยรู้ปะ damage ตัวนี้ประมาณประมาณ2,000 กว่าได้มั้งอ่ะ คือเขา ค่อนข้างเอาตัวนี้ออก มาเล่นในบางครั้งนะแล้วก็มีเมอร์ลินด้วยเมอร์ลิน buff ระยะ มัน buff มากมันอาจจะ คือมัน buff ระยะให้มันไกลขึ้นเลย โอเคได้เวลาวางพวกจีนอส เมื่อมัน เนี่ย skill เนี้ย skill ยิงกันนอนเลยโคตรเกลียดเนี่ย skill เนี้ย